โล test โล test โล test ทดสอบทดสอบทดสอบเสียง โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 โล ครับสวัสดีครับพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้องกับศรัทธา channel นะครับผม ครับวันนี้ก็ได้อัญเชิญพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม พิมพ์พระประธานนะครับที่ได้มาจากครูบาอาจารย์นะครับ ทาง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ตัวผมเองนะครับศรัทธา channel ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะครับสายวัดป่านะครับวัดป่า นั่นนะครับ ทางอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับผมครับก็เป็น พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์พระประธานนะครับผม ก็เพิ่งได้กรอบมาครับ เพิ่งได้กรอบใหม่มาก็ จะมา ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆ หรือว่า พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามศรัทธา channel นะครับได้รับชมรับฟังเหมือนเดิมครับผม วันนี้ทำไมเป็นลิ้นพันๆครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สวยงามนะครับผม สมเด็จวัดระฆัง โฆสิตารามนะครับพุทธจารย์โตสมเด็จพระพุทธจารย์โตสร้างนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ มีข้อมูลลึกๆก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ครับ ติชมได้นะครับผม ว่าสมเด็จองค์นี้แท้ถึงยุค พุทธจารย์ท่านสร้างหรือเปล่านะครับแต่สำหรับตัวผมเองนะครับ ศรัทธา channel ครับดูแล้ว ก็อย่างที่บอก เมื่อคลิปก่อนนะครับบอกว่าถ้าเป็นสายพระกุ นี่ศรัทธา channel จะ ถนัดนะครับจะพูดง่ายๆก็ไม่ใช่เซียนหรอก แต่ก็ดูมาหลายปีหลายสิบปีนะครับ ก็เคย <laughs> ดูพระ เก่าๆหรือว่าพระกุเก่าๆมาหลายองค์แล้วครับ ก็มั่นใจนะครับว่าองค์นี้ ผ่านนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับผม แต่ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีความคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่สำหรับตัวผม ผมว่าผ่านนะครับผ่านก็หมายความว่าแท้นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ไม่ใช่ว่าผ่านไปเลยนะครับ สำหรับตัวผมเองผมว่าแท้นะครับผมเพราะว่าผมดูความธรรมชาตินะครับความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ อย่างอื่นดู ตามมาครับ อย่างองค์นี้นะครับผมจะดูเนื้อนะครับจะดูเนื้อเป็นธรรมชาติ หรือเปล่านะครับเนื้อธรรมชาติหรือเปล่าถึงยุคหรือเปล่ามันก็ พิจารณาดูครับเพราะว่าเราก็ดูพระมาหลายรุ่นหลายองค์นะครับ โดยเฉพาะพระกรุนะครับ ทุกกรุครับที่ดูมาผ่านตามาก็หลายองค์ครับ ก็พอจะมีประสบการณ์บ้างนะครับสำหรับตัวผมนะครับแต่ท่านใดที่รู้แล้วว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับ <laughs> หรือว่ามารีวิวก็ได้นะครับผม พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านถ้าท่านใด มีเหมือนกันก็ เอามาดูได้นะครับ ส่งมาให้ดูทางไลน์ก็ได้นะครับผม KORNPN นะครับ ของศรัทธา channel ครับผม <coughs> วันนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยจะสบายนะครับเพราะว่ากินยาหมดไปเป็นแผงแล้ว อากาศเปลี่ยนนะครับผม นี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม เนื้อก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ พิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรง ดู หัวเข่าท่านครับฐานสิงห์นะครับฐานเป็นรูป ถ้าเมื่อก่อนก็จะบอกว่าฐานสิงห์ใช่ไหมครับนะครับ เนี่ยฐานนี้เป็นรอย ดูไม่ยากครับดูไม่ยาก นะครับ สำหรับตัวผมนะครับผมว่าดูไม่ยากครับดูความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ของเก๊ก็เป็นธรรมชาติก็มีนะครับแต่ธรรมชาติแบบเก๋ๆนั่นแหละครับ นี่ครับ เรามาดูเนื้อนะครับนะครับโทนสีจะไม่เหมือนกันนะครับ โทนสีของ เนื้อพระนะครับ ของผิวพระนะครับ อันนี้ใช่ไหมครับ รอยผุดรอยงอกของน้ำว่านนะครับของคราบว่านหรือว่ามวลสารนะครับ โทนสีจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้จะมีสีขาวไหมเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลใช่ไหมครับครับ ผมจะดูเนื้อก่อนนะครับดูเนื้อก่อนแล้วมาดูพิมพ์ทีหลังนะครับผม นี่ครับ โทนสีจะไม่เหมือนกันครับผม สีขาวนะครับเป็นรอยงอกของน้ำว่านนะครับ รอยงอกของมวลสารนะครับพระองค์นี้แก่น้ำมันตังยิวไปหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ดู มวลสารนะครับ โทนสีรอยผุดรอยงอก ของ มวลสารนะครับ ครับ ผม เก่าได้ใจจริงๆนะครับองค์นี้ครับถ้าส่องดูแล้วไม่อยากจะวางกล้องเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งจับยิ่งเป็น หนึกๆนุ่มๆตาดีนวลตาดีนะครับผมเห็นไหมครับ สวยงามครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับ มวลสาร เห็นไหมครับโทนสีตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ โทนสีจะไม่เสมอกันนะครับ ของเก๊นี่เสมอกัน นะครับ แล้วของเลียนแบบก็มีนะครับของเลียนแบบก็มีนะครับจะไม่เสมอกันนะครับโทนสีเป็นบางองค์นะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีเห็นนะครับ ไม่ <coughs> ค่อยเจอนะครับผม นี่ครับ โทนสีนะครับจะมีสีขาวสีน้ำตาล สี ออก เหลืองๆอมน้ำตาลหน่อยนะครับ อมน้ำตาลแก่หน่อยนะครับ ครับ เป็นหลุม นี่ครับเกิดจากการยุบตัวของมวลสารนะครับ อายุเก่านะครับถ้าเก่าเป็น100 ปีขึ้นก็ การยุบตัวการหดตัวของว่านนะครับของมวลสารนะครับ จะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่ารอยปูไต่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่แคงดูงี้จะเป็น เนื้อออกนวลๆตานะครับเนื้อออกนุ่มๆหนึกนุ่มนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูด้านข้างครับผม เห็นไหมครับ ด้านข้าง เห็นไหมครับรอยยุบนะครับ พอปัดออกตัดออกไปปาดออกไปนะครับ ปาดออกไปกดแม่พิมพ์ออกไปปาดออกไปจะเป็นรอยขูดนะครับเป็นรอยตัดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับ เป็นรอยปาดรอยขูดรอยตัดไม่ใช่รอยขูดรอยตัด จะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านข้างครับบางองค์นี้จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็แล้วแต่ มวลสาร นะครับ มวลสารบางองค์ก็จะ ไม่ผสมน้ำมันตังยิ้วเยอะก็จะเป็นรอยแตกรอยขูดที่เราเรียกกันว่ารอยขูดนะครับ หรือว่าเป็นรอยยุบตัวขององค์พระนะครับ ครับ มาดูเนื้อในนะครับ ใช้กล้องขยาย นี่ 10x นะครับกล้องขยาย 10x 2ดูนะครับดูเนื้อในกัน นะครับ เนื้อในองค์พระครับผม ครับสวยงามนะครับ เกศจะเอียงไปทางซ้ายขององค์พระนะครับ เกศท่านจะเอียงไปทางซ้ายขององค์พระหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ พระก็จะไม่ล่ำเท่าไหร่นะครับพระจะ หุ่นโอ้พอดีครับหุ่นเรียว <laughs> ถ้าเป็น คนนี้ก็จะ หุ่นดีหน้าตาดีเลยครับพระองค์นี้ครับครับ เห็นซอกใต้รักแร้ครับซอกใต้แขนท่านนะครับ จะเป็นหลุมดู ลึกๆดูเป็น ธรรมชาตินะครับดูเป็นคลาสสิกดีนะครับ เป็นธรรมชาติดี ครับ รอยงอกเห็นไหมครับรอยงอกของคราบมวลสารนะครับ จะเป็นผุดเป็นเม็ดๆผุดขึ้นมานะครับผมรอยงอก นะครับ รอยงอกของน้ำว่านก็ว่าได้นะครับผม นะครับโทนสีองค์พระจะไม่เสมอกันนะครับ จะมีสีดำสี ครีม สีขาวนะครับปะปนกันไปนะครับผม เกิดจาก ตอนช่วงผสม มวลสารนะครับ ช่วงผสมมวลสารนะครับเกิดจากตรงนั้นเองนะครับที่ทำให้องค์พระ ตัดออกมาแล้วจะเป็น โทนสีหรือว่ามวลสารจะไหล กระจัดกระจายกันไปนะครับ นี่ครับ ดูใต้ฐานนะครับ เป็นนุ่มนวลตาดีนะครับพระองค์นี้ครับ บางท่านก็ว่าเป็นเนื้อขนมตุบตับว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมจะไม่เปรียบเป็นขนมตุบตับหรอกครับ ผมว่า <laughs> พระท่านไม่ใช่ อย่าว่ากันนะครับ เปรียบของสูงกว่านั้นนะครับ อันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ว่าเป็นเนื้อออกคล้ายๆขนมตุบตับครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รอยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ยุบตัวลงไปนะครับ เกิดจากการ หดตัวของมวลสารหรือว่า หดตัวของว่านนะครับ เอาแก่ได้ อายุก็จะเป็นลักษณะนี้หมดแล้วครับ ทุกองค์แล้วครับ ถ้าเก่าแก่นะครับ100 ปีขึ้นนะครับ100 กว่าปีขึ้นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ ด้านข้างจะเป็นรอย จับหน่อยนะครับ เป็นรอยหนึกนุ่ม ผ่านผู้ใช้มา อาจจะหลายคนละมั้งครับเนี่ยพระองค์นี้ แต่ยิ่งจับยิ่งหนึกนุ่มนวลตาดีครับพระองค์นี้ครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องไม่ค่อยชัด กล้องขยายไม่ค่อยชัด เนี่ยนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ สวยงามนะครับ สวยงามใช้ได้ สำหรับผมนะครับ แต่ท่านใด มีความคิดเห็นยังไงก็ เม้นมาคุยกันได้นะครับ เนี่ยครับด้านข้าง องค์พระ ครับ วันนี้ไม่มีแสงแดดนะครับ วันนี้เป็นอากาศคล้ายๆฝนจะตกลงมาอีกรอบครับ ครับเห็นไหมนวลตาดี นี่ครับ เนื้อออกนวลตานะครับ ด้านหลังมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นเห็นไหมครับเนี่ยจนตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นสีขาวแล้วครับเนี่ยเป็นเม็ดๆสีขาว สีขาวปะปนกันไปนะครับ จะไม่กระจายนะครับ สีขาวจะเป็น กระจุกกระจุกอยู่นะครับ นะครับ เป็นธรรมชาติของ พระที่ได้อายุนะครับ ที่เก่าได้อายุแล้วก็ พระที่ผสมมวลสารแล้วก็กระจัดกระจายนะครับ พอ มาใส่แม่พิมพ์นะครับ พอกดพิมพ์ลงไปก็ ไม่รู้ว่ามวลสาร จะกระจายไปตรงไหนมั่งนะครับ ก็แล้วแต่เราจะพิจารณานะครับผม ครับเป็นรอยหลุมรอยบ่ออย่างนี้ครับ เกิดจากการหดตัวของมวลสารนะครับ ครับ ตะแคงดูจะเห็นรอย เม็ดๆผุดๆขึ้นมานะครับคล้ายๆกับเป็นรอยงอกก็ว่าได้นะครับ รอยคราบบางท่านก็เรียกคราบน้ำว่านงอกขึ้นมานะครับผม นี่ครับ โทนสีจะไม่เท่ากันนะครับของจริงจะ โทนสีจะไม่เท่ากันนะครับ ตามที่ศึกษาจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า พระของจริงของแท้นะครับจะ หรือว่าเก่าถึงอายุจะ โทนสีจะ ไม่เสมอกันนะครับโทนสีของเนื้อพระนะครับโทนสีขององค์พระนะครับ ผิวพระนะครับ จะไม่เสมอกันนะครับ ถ้าเสมอกันนี่ มีโอกาสเจ๊ครับ นะครับโทนสีจะมีสีครีมสีขาวสีดำ สีน้ำตาลผสมกันไปปะปนกันไปนะครับผม กล้องผมไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับ ขออภัยนะครับกล้องไม่ค่อยชัด เวลาถ่ายเล่นชัดดีดี นี่ครับ หนึกหนุกหนึกหนึกนุ่มนุ่มนวลตาดีนะครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มนวลตาดีครับผม ครับผม สมเด็จวัดระฆังมีไว้ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับไม่ต้องไปบรรยายเลยครับ ว่าทุกท่านที่มีอยู่ก็ รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไง เห็นไหมครับ บางองค์จะมี สีแดงสี ครีมสีอะไรปะปนกันไปนะครับ แต่องค์นี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับสีแดง ไม่ค่อยเห็นมีครับแล้วแต่ การผสมของมวลสารนะครับแล้วแต่การผสมของมวลสารจะไม่เสมอไปทุกองค์นะครับในความคิดผมนะครับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ จะไม่มีเสมอไปนะครับจะไม่เหมือนกันหมดทุกองค์นะครับผม องค์นี้จะเน้น อาจจะเน้นไปทางน้ำมันตังอิ้วเยอะหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำมันตังอิ้วปูนเปลือกหอยอย่างนี้นะครับ มวลสารที่ผสมมันอื่นก็จะไม่เยอะนะครับก็ขึ้นอยู่กับการผสมของมวลสารด้วยนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับพระองค์นี้ครับ เก็บมาได้หลายปีแล้วครับ จากครูบาอาจารย์ทางจังหวัดอุดรธานีครับให้มา อาจารย์สายธรรมยุทธ์นะครับวัดป่านะครับ วัดป่าสายธรรมยุทธ์นะครับผมก็เป็น สายของหลวงตามหาบัวนี่แหละครับญาณสัมปันโนเรานี่แหละครับ ได้มาจากอำเภอนายูงอุดรธานีนะครับผม เป็นพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับดูครับ ดูพิมพ์นะครับพิมพ์ทรงก็จะ อันนี้ครับ ถูกต้องตามตำรานะครับผมเห็นไหมครับ นะครับ เส้นขดลวดนะครับบางคนก็เรียกว่าเส้นขดลวด <laughs> เส้นบังคับพิมพ์นะครับผม จะเอียงนะครับเอียงมาทางซ้ายขององค์พระนะครับเอียงมาหน่อยหนึ่งครับทางซ้ายขององค์พระนะครับ เกียรติก็จะจดสุมพอดีนะครับเกียรติยาวนะครับผมพระองค์นี้ สวยงามครับหุ่นไม่ล่ำเท่าไหร่นะครับสวยงาม ฐานจะรู้สึกว่าห่างกันนะครับ ทิ้งห่างครับฐาน1กับฐาน2นี่จะห่างหน่อยหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ออกโยโย่หน่อยนะครับดู องค์จริงเลยเป็นพิมพ์เอียงโยโย่หน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์นะครับผม ขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์ว่า จะกดพิมพ์ออกมาแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันหมดทุกองค์หรอกครับ ในส่วนตัวผมนะครับ การเพราะอาจจะเกิดจากการหดตัวของ มวลสารด้วยนะครับเกิดจากการหดตัวของมวลสารด้วยสำหรับตัวผมนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับ ครับผมด้านข้าง สวยงามครับ ด้านหลังยิ่งโอ้ลึกซึ้งใหญ่เลยครับผม ครับ ใครมีก็หยิบกล้องมาส่องดูนะครับถ้ามีเนื้อคล้ายๆกันก็ ดีใจด้วยนะครับเก็บไว้เถอะครับท่าน ถ้ามีเนื้อแบบนี้ก็เก็บไว้นะครับ พระองค์นี้ ผมยังไม่ให้ใครดูนะครับ <laughs> โดยเฉพาะ บรรดาที่ ขนาดเพื่อนผมยังไม่รู้เลยครับเพื่อนที่เป็น เซียนหรือเซียนนะครับแต่ผมไม่ใช่เซียนนะผมเป็นคนชอบสะสมพระเครื่องนะครับ ผมจะไม่มีไปวางโต๊ะ ตามตลาดอะไรจะไม่ใช่ว่า ดูถูกอาชีพของแต่ละท่านนะครับ แต่ผมไม่ใช่เซียนครับแต่ผมชอบสะสมนะครับผมชอบสะสม ก็อ่านหนังสือพระเครื่องมา โอ้20 กว่าปีแล้วครับ แต่จะอ่านเฉพาะ เล่มไหนที่น่าเชื่อถือนะครับเล่มไหนไม่น่าเชื่อถือผมไม่น่าเชื่อถือผมก็จะไม่อ่านนะครับผม ครับ ยังไงก็ฝากนะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ว่ากดกระดิ่งให้ น้องใหม่ในวงการนะครับศรัทธา channel ได้มีกำลังใจมานำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังกันไปนะครับผม ก็ขอสวัสดีครับผม